อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
สำหรับใครที่รู้สึกว่าปรัชญาเนี่ยมันเป็นเรื่องของนามธรรมแล้วก็เข้าใจยากนะครับ มันเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความฟุ้ง เป็นความด้วยสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเอื้อมหยิบไปถึง หรือเราเนี่ยเป็นคนที่มนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปที่ไม่ได้ครุ่นคิดเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่มนุษย์เราเนี่ยต้องเผชิญเนี่ย ถ้าเราอยากรู้สึกว่าปรัชญามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ก็คือ Mini Philosophy นะครับ กะทัดรัดปรัชญาเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าโดยปรัชญาทั่วๆไปเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าใจได้ยังไงบ้าง โดยหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้ยกตัวอย่างได้ยกปรัชญามากมายนะครับ เยอะแยะมากมายเยอะๆมากๆนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจว่าปรัชญาเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง มันมีแนวคิดยังไง มันมีภาพรวมเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่เพลโต อริสโตเติล โสเครติส หรือแม้กระทั่งเป็นนักจิตวิเคราะห์อย่างซิกมันด์ฟรอยด์นะครับ ก็ถูกนำมาเขียนในเล่มนี้ด้วยนะครับ ก็จะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาสักทีเดียวนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ ผู้เขียนที่ชื่อว่าจอห์นนี่ทอมสันเนี่ยนะครับ เขาก็ได้เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ได้ให้ความรู้ เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรานะครับ โดยที่ปกหลังเนี่ยเขาก็ได้ตั้งคำถามมาว่า รักแท้คืออะไร พระเจ้ามีอยู่จริงหรือเปล่า ทำไมมนุษย์จึงเชิดชูการทำงานหนัก ทำไมหลายๆคนถึงอยากทำให้โลกแตก ทำไมเราถึงอินไปกับตัวละครที่ไม่มีอยู่จริง วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ยังจะขึ้นเหมือนเดิมไหม จะเป็นอย่างไรถ้าทุกคนบนโลกทำตัวเหมือนคุณ เนี่ยนะครับ นี่ก็คือคำถามแบบ ที่เราน่าจะไม่ค่อยตั้งคำถามในทุกๆวันนะครับ แต่ถ้ามีคนตั้งคำถามแบบนี้ให้เราฟัง เราก็อยากรู้นะครับว่าคำตอบมันคืออะไร โดยหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้ให้มุมมองบางอย่างมาให้เรานะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามได้ยังไงบ้างนะครับ โดยที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยผมชอบเรื่องของฟรอยด์กับพระบิดานะครับ บทที่ชื่อว่าฟรอยด์กับพระบิดาเนาะ โดยหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้ยกตัวอย่างว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงชอบพระเจ้านะครับ ทำไมเราถึงนิยมว่าพระเจ้าเนี่ยจะช่วยทำให้เราได้มีความสุขนะครับ ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น ทำไมเราถึงยึดมั่นกับพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระพุทธเจ้ากับพระเจ้านะครับ กับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทำไมถึงเชื่อแบบนั้นนะครับ เขาบอกว่าโดยตอนเด็กๆเนี่ยเรารู้สึกหวาดหวั่นแล้วก็หวาดกลัวกับโลกที่มันไม่แน่นอนนะครับ กับธรรมชาติที่มันไม่ใยดีอะไรกับเรานะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องเจอกับภัยธรรมชาติน้ำท่วมเอ่ย ฟ้าผ่าเอ่ย ฝนตกเอ่ย อะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจของเรา มันไม่สามารถอยู่กับเนื้อกับตัวได้ เราเลยต้องหาที่พึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของพระบิดานะครับ กับคนที่คอยจะบอกเราว่าไม่ต้องกลัวกังวลลูกรัก ทุกอย่างจะไม่เป็นไร มันคือคนที่ปลอบประโลมใจนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ มันเลยไม่มีคนที่สามารถที่จะพูดกับนั้นแบบนั้นกับเราได้อย่างเต็มปากนะครับ มนุษย์เราก็เลยสร้างขึ้นมานะครับ สร้างภาพแทนนะครับ คือภาพแทนพ่อขึ้นมาก็คือที่จะคอยดูแลตัวเอง พ่อที่เป็นผู้พิเศษนะครับ เป็นส่วนตัวของเราที่เรียกว่าพระเจ้านั่นเอง โดยเราเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากขึ้นนะครับ โดยผ่านการสวดมนต์นั่นเอง โดยการที่เราจะต้องสวดมนต์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนการเชื่อมโยงกับพระเจ้า หรือเป็นการร้องเพลงเป็นการที่สรรเสริญ เป็นการท่องกฎต่างๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้สามารถที่จะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เราสามารถควบคุมได้ แล้วก็ทำให้มันเกิดผลเกิดการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ แม้ว่าธรรมชาตินั้นนะมันอาจจะไม่มีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของเราเลยหรืออะไรก็ตามนะครับ โดยเขาก็มีแนวคิดนะว่าการที่จะมีพระเจ้าที่ดีเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ โดยข้อที่1เขาเขียนว่าต้องช่วยปัดเป่าความน่าสะพรึงกลัวของธรรมชาติก็คือเราไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถที่จะเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เราไม่คาดคิดเนี่ยพระเจ้าจะจัดการให้นะครับ ข้อที่2คือต้องช่วยสอนเราให้รู้จักรับมือกับความยากลำบากก็คือเมื่อเราเจอความยากลำบากเนี่ยนะครับพระเจ้าเนี่ยจะชำระล้างดวงวิญญาณแล้วก็พาเราไปสู่สวรรค์นะครับไปสู่พระเจ้าได้ ส่วนข้อที่3นะครับต้องให้รางวัลตอบแทนสำหรับความยากลำบากที่เราต้องฟันฝ่านะครับก็คือเราจะได้ไปสวรรค์กับพระเจ้านะครับแทนที่จะได้พวกเงินพวกไอศครีมมาแทนนะครับโดยมันก็คือความยากลำบากที่เราจะต้องเหมือนสละชีพสละตัวตนบำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญบำบัดอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะว่าอันนี้คือคำบัญญัติของพระเจ้าที่ว่าเราจะต้องทำอันนี้ก็คือจะทำให้เชื่อว่าเราจะสามารถที่จะ สำเร็จไปสู่ห่วงสวรรค์ไปสู่พระเจ้านะครับอ้อมกอดของพระเจ้าเนาะตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เรื่องของความเชื่อนะครับว่าจะจริงหรือไม่จริงนะครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถบอกนะครับว่ามันไม่จริงและก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันจริงก็คือมันเรื่องของที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เนาะซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้เราเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับผ่านทฤษฎีของฟรอยด์เนาะเขาก็บอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเราเนี่ยมันมีจิตใจที่ไม่แน่นอนนะครับก็เลยจำเป็นต้องสร้างภาพจำขึ้นมาบางอย่างสร้างภาพตัวแทนขึ้นมานะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาพึ่งพิงได้ในยามที่เรารู้สึกยากลำบากนะครับ อีกบทหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือของซาร์ตเนาะซาร์ตกับคนอื่นเขาได้เขียนไว้นะครับว่าการที่เราเนี่ยลองขอให้ญาติหรือเพื่อนสนิทของเราเนี่ยลองเขียนเกี่ยวกับตัวเรามาสั้นๆดูนะครับแล้วพอเขาเขียนเสร็จเนี่ยเราลองมาอ่านหรือมาดูนะครับสิ่งที่เพื่อนเขียนเนี่ยแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างคุณรู้สึกดีใจไหมคุณรู้สึกว่าพวกเขาเข้าใจหรือรู้จักคุณดีเลยหรือเปล่านะครับหรือเขารู้สึกว่า เขาเข้าใจดีเขารู้สึกว่าเขารู้จักเรามานานแล้วอะไรเงี้ยคุณรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าแล้วถ้าคุณรู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกลดทอนคุณค่าของคุณนะครับอันนี้คือเรื่องปกติโดยคุณรู้สึกว่าแม้แต่คนที่สนิทกับเรานะครับเขายังมองข้ามอะไรหลายๆอย่างไปกับเราแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นมากขนาดนั้นนะครับ โดยความคิดเบื้องต้นเนี่ยเขาก็มาจากคำพูดของชองปอลซาร์ตนะครับที่มักจะถูกนำอ้างถึงบ่อยๆนะครับโดยเขาก็เขียนไว้ว่าคือนรกคือคนอื่นนะครับ Hell is other people นะครับอันนี้มันก็จะทำให้เราเห็นว่าการที่เราจะทดสอบคนอื่นนะครับว่าเขาเนี่ยเข้าใจเราจริงๆหรือเปล่าเราก็จะได้เข้าใจว่าคนอื่นเขาไม่เข้าใจเราขนาดนั้นนะครับโดยเขาได้บอกว่าเราเนี่ยมีจินตนาการที่ไม่มีใครรู้มีความลับที่ไม่มีวันบอกใคร มีความกลัวที่กลบฝังไว้ลึกๆ แล้วก็มีความซับซ้อนที่ไม่ว่าใครก็ไม่อาจหยั่งถึงนะครับ ก็คือบริวารที่มีความคิดและความรู้สึกของชีวิตตัวเองเนี่ยติดกับและเดียวดายอยู่ในจิตใจเราอย่างกับนักโทษบนหอคอยนะครับ ทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยมีความซับซ้อนขนาดไหน เราจะต้องเจออะไรต่างๆนานาที่ไม่สามารถที่จะอธิบายหรือ express ไปให้คนอื่นเขารับฟังได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครนะครับที่จะเข้าใจเราได้ 100% พอเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้แสดงออกไปนะครับว่าเราเป็นแบบนี้นะ คนอื่นเขาจะตัดสินเราจากภายนอกที่เราแสดงออกมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เราแสดงออกมาสัก 100% นะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเราไปเจออะไรที่กระทบจิตใจเราไปเจออะไรที่มันทำให้คุณค่าของเราลดทอนแล้วทำให้อารมณ์ของเรามันดาวนะครับ แล้วเวลาเราไปเจอคนอื่นนะครับ มันก็ทำให้การที่แสดงออกของเรามันถูกบิดเบือนไปจากตัวตนของเรานะครับ เวลาคนอื่นเขามองเรามาจากภายนอกเนี่ย เขาก็จะตัดสินเรานะครับ ว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราเป็นคนขี้โกรธ เราเป็นคนขี้เหวี่ยง ขี้หงุดหงิดนะครับ โดยที่ทางที่จริงแล้วเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อเราที่เราจะอาจจะไปทำแบบเดียวกับคนอื่นบ้างนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะพยายามทำให้คนอื่นเนี่ยมีความซับซ้อนนะครับ ลด มีความซับซ้อนน้อยลงนะครับ แล้วก็ลดทอนเขานะครับทำให้คนอื่นเป็นจริงน้อยลง สมบูรณ์น้อยลง แล้วก็สำคัญน้อยลงนะครับ ก็คือเหมือนพยายามทำให้คนอื่นทุกข์ใจเหมือนกับที่เราทุกข์ใจจากการตัดสินของคนอื่นนะครับ มันก็คือเป็นการเหมือนพยายามที่จะปลอบประโลมอัตตาของเรานะครับ แล้วก็เป็นการกำลังของอื่นทำให้เราเนี่ยสามารถพลิกฟื้นตัวเองให้กลับมาอยู่ในสถานะของวีรบุรุษได้นะครับ เนี่ยก็เป็นเหตุผลนะครับ ว่าทำไมไอ้คำว่านรกคือคนอื่นเนี่ยเป็นการ ที่จะทำให้เป็นคนอื่นมันเป็นนรกของเราได้นะครับ ก็เพราะว่าคนอื่นเนี่ยมันจะขโมยความเป็นตัวตนของเราไปนะครับ ทำให้คนอื่นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าต่ำต้อยและไม่สำคัญ แถมยังทำให้รู้สึกตื้นเขินจืดชืดและน่าเบื่อ เราก็อยากบอกออกไปว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลานะครับ และแต่เราก็ต้องสุดท้ายเราก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับ ต้องกัดลิ้นตัวเองเอาไว้ เพราะการทำสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากนั้นดูหยาบคายสิ้นดี ก็คือเราก็จะไปเถียงกับเขานะครับ ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลา เราแค่เจอนู่นนี่นั่นเขาไม่ฟังเราหรอกครับ เพราะเขาตัดสินเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือความจริงอันโหดร้ายของมนุษย์นะครับ ว่ามันก็เป็นแบบนี้ เราจะถูกตัดสินจากภายนอกอยู่เสมอนะครับ แม้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่ควรตัดสินคนจากภายนอก แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ ว่าเราก็ถูกตัดสินจากภายนอกอยู่ดี อีกหนึ่งบทนะครับที่ได้แสดงถึงความเห็นแก่ตัวของมนุษย์เรานะครับ ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเห็นแก่ตัวนะครับ ในชื่อบทที่ชื่อว่าแลนกับความเห็นแก่ตัวนะครับ โดยเขาบอกว่าในโลกแห่งอัตตนิยมเชิงเหตุผลนะครับ ว่าการที่มนุษย์เราเนี่ยจะทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะถ้าไม่มีคนชมหรือไม่มีคนชอบเนี่ยเขาก็จะไม่ทำนะครับ โดยมุมมองเนี้ยมันคือการที่เราจะทำดีแล้วเราไม่สามารถที่จะโพสต์ในโซเชียลมีเดียได้ หรือเราจะมีใจบุญสุนทานไปเนี่ยก็ทำให้ไม่มีใครชมเนี่ยเราจะทำไปทำไมนะครับ ถ้าไม่มีคนมองอยู่สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นมุมมองของเพื่อประโยชน์บางอย่างนะครับ ว่าการที่เราทำดีอ่ะมันมีนัยยะแฝงบางอย่างทางจิตใจของเราทางความคิดของเรานะครับ ว่าเราก็ต้องมีคนชอบมีคนเห็นนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะมีสถานะทางสังคม ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้มองว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของภาพรวมหรือภาพใหญ่นะครับแต่มันมีเหตุผลส่วนตัวที่จะต้องเกิดขึ้นกับเรานะครับเราจะได้มีแรงจูงใจในการทำมากขึ้นถ้าสิ่งที่เราทำมันมีคนเห็นมากขึ้นแล้วว่าเขาชมเราว่าเอ้ยเราเป็นคนเก่งคนดีมีความสามารถเราก็จะมีแรงจูงใจในการทำสิ่งอื่นมากขึ้นนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นทำให้คุณเนี่ยดูดีในสายตาเพื่อนฝูงถ้าคุณจะช่วยเหลือเพื่อนบ้านเนี่ยซ่อมรั้วนะนั่นหมายความว่าในครั้งถัดไปนะครับที่เกิดพายุเข้าหรือเกิดน้ำท่วมเนี่ยก็จะเพื่อนบ้านเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาช่วยเหลือในการซ่อมรั้วให้เราได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นการที่เหมือนการคิดคำนวณอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็ต้องให้จะต้องพิจารณานะครับว่าผลประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือเรื่องของเหตุและผลเนาะการที่เราทำเหตุโดยที่ไม่หวังผลอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงกับมนุษย์ทุกคนนะครับเพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่อาจจะต้องมีการหวังผลบางอย่างนะครับในการสร้างเหตุขึ้นมาหรือสิ่งที่เราทำไปนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นความโหดร้ายของมนุษย์เรานะครับที่เราจะต้องเจอเลยนะครับว่าถ้าเราทำไปมันจะได้อะไรบ้างนะครับอะไรแบบเนี้ยซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวเองไม่ได้เห็นแก่ตัวขนาดนั้นนะที่เราทำไปอ่ะก็คือเราหวังดีจริงๆแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือการที่เราได้สละบางอย่างให้เราสบายใจอ่ะสมมติเหตุการณ์อย่างเช่นเราจะไปพูดขอโทษใครสักคนหนึ่งแบบเนี้ยมันก็มองในมุมมองของความเห็นแก่ตัวได้นะครับถ้าสมมติเราทำผิดกับใครสักคนหนึ่งเราก็ขอโทษไปหรือ เราทำไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็ขอโทษว่าฉันผิดไปแล้วนะฉันไม่ได้ตั้งใจทำอะไรแบบเนี้ยสิ่งแนวเนี้ยนะครับมันเหมือนจะดูดีในสายตาคนอื่นหรือคนภายนอกนะครับแต่ถ้าเรามองลึกๆในจิตใจตัวเองอ่ะมันคือการที่จะเอาความรู้สึกผิดของตัวเองอ่ะออกไปนะครับมันคือความเห็นแก่ตัวเนาะที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอิสระจากความรู้สึกผิดจากคำขอโทษที่มันคาดเราไว้นะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเห็นแก่ตัวอะไรแบบเนี้ยนะครับถ้าคุณลองไปดูหนังนะครับ How to ทิ้งเนี่ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่นางเอกนะครับไป พูด ไปพระเอกเนี่ยไปพูดอะไรบางอย่างกับนางเอกนะครับแล้วนางเอกเนี่ยไปตามถึงบ้านนะครับว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทิ้งง่ายขนาดนั้นนะเราจะบอกเลิกอันนี้แล้วก็หายไปเลยแล้วความรู้สึกล่ะความรู้สึกที่มันถูกค้างคาอยู่ล่ะมันไม่สามารถทิ้งกันได้ง่ายๆนะการที่คุณบอกทิ้งก่อนเนี่ยมันหมายความว่าคุณเป็นอิสระก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีความเห็นแก่ตัวมีประโยชน์บางอย่างที่แอบแฝงกันไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นในบทของแลนกับความเห็นแก่ตัวเนาะเนี่ยนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับมันมีอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยอยู่มากมายก่ายกองเลยนะครับทำให้เราได้เห็นว่า มัน แบบ มนุษย์เรามันมีความซับซ้อนมันมีความเงื่อนไขต่างๆนานามากมายมันไม่ได้มีกฎตายตัวเลยว่าเราจะถูกนิยามอะไรต่างๆนะครับโดยหนังสือเล่มนี้ถ้าผมสรุปเนี่ยมันคือการอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์เรานะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันมีความซับซ้อนยังไงแล้วเรามีพฤติกรรมยังไงในอนาคตที่เกิดจากเหตุแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วเรามีความสัมพันธ์ทางสังคมยังไงแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราได้รู้สึกแบบว่า มันเข้าใจยากนะ <laughs> มันเข้าใจยากเราอยู่ในสังคมยากขึ้นแล้วรู้สึกว่ามนุษย์ทำไมมันเข้าใจยากขนาดนั้นนะครับแบบเนี้ยนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ได้จากหนังสือเล่มนี้โดยภาพรวมเนี่ยมันคือเรื่องของ ความเข้าใจเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับความคิดของคนนะครับมากขึ้นเราจะเท่าทันคนประเภทต่างๆไม่ว่าเขาจะแตกต่างจากเราหรือเขาจะเหมือนเราแค่ไหนก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในบ้านเดียวกันกับเราสุดท้ายแล้วเขาก็จะมีความคิดแนวคิดความเชื่อต่างๆที่มันแตกต่างจากเราแบบนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวเองด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบไหนเราถูกเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้วเราถูกหล่อหลอมมายังไงนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้มีอิสระเสรีนิยมขนาดนั้นที่เราจะเลือกอะไรเองนะครับเราอาจจะมีอิทธิพลจากบางอย่างจากสังคมเอ่ยจากสภาพแวดล้อมเอ่ยจากเพื่อนร่วมงานเอ่ยแบบนี้นะครับมันมักจะมีผลต่อการตัดสินใจของเราต่อการเลือกซื้อเลือกใช้จ่ายอะไรของเรามากมายนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็คือเหมือนเป็นปรัชญาอย่างหนึ่งนะครับที่จะเสนอความจริงเกี่ยวกับมนุษย์เนาะมันก็จะมีมุมมองอยู่แบบโหหลายอย่างเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของคนเนาะมันก็จะมีเรื่องของจริยธรรมของอัตภาวะนิยมเอ่ยนะครับเป็นของศิลปะสังคมความสัมพันธ์ศาสนาอภิปรัชญาวัฒนธรรมและภาษานะครับเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลากหลายบทด้วยกันนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักคนมากขึ้นนะครับรู้จักสังคมมากขึ้นก็ลองหาไปอ่านกันได้นะครับก็มีประมาณนี้นะผมยกตัวอย่างมาแค่ประมาณ3บทด้วยกันนะครับที่ผมรู้สึกชอบแล้วก็คลิกแล้วก็สามารถที่จะนำเสนอแง่มุมจิตใจลึกซึ้งของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคในหนังสือเล่มนี้นะครับกะทัดรัดปรัชญา Mini Philosophy นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับหรือร้านค้าออนไลน์นะครับก็ไม่ได้หายากแล้วก็สามารถซื้อมาได้กันทั่วๆไปเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อ่านจบแล้วแล้วก็มีมุมมองอยากแบ่งปันให้ผมเนี่ยได้อ่านนะครับว่ารู้สึกว่าตัวเองมีแนวคิดยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคนแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นหนังสือเล่มอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ